สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจ็ดตัวหรือโป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สำหรับชุดตัวเลขในเลขเจ็ดตัวกับโป๊ยเซียนชี้โชคนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขชุดเดียวกันก็คือมีเลขเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ให้เอามาเทียบเคียงดูจากข้อมูลของวันที่งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับกับอีกงวดหนึ่งนะครับก็คืองวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พอดีในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม มีแต่ใบที่มีตัวเลขของเลขเจ็ดตัวนะครับ ใบโป๊ยเซียนไม่มีก็เลยคิดว่าน่าจะใช้แทนกันได้นะครับ สำหรับเลขเจ็ดตัวในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ก็มีเลขเด่น เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง หกนำเลขเด่นเลขเจ็ดตัวมาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นำเลขเด่นเลขเจ็ดตัวมาเทียบชนกับเลขแปดทิศชนกับชุดสองตัว เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสาม แปดห้า แปดหก เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุดสองตัว หกห้า ห้าแปด หนึ่งแปด สามศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ